ากดู โอเคเขาจะได้ไม่อัดแบบนั้น
เดินทั้งวันเลยว่ะ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Ok Red play Tv zam นะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่ใน Resident Evil 4 เวอร์ชันรีเมคกันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะผมก็ต่อจากที่ผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมพูดหยาบนะครับเพราะผมท้องเสีย เราเล่นครับผมขอผมขออภัยด้วยนะครับที่ผมไปเข้าห้องน้ำมานะ ขออภัยนะครับที่ผมพูดไม่ค่อยดีนะครับ โอ้โหอ๋ออ๋อ
เก่งว่ามันเดินไวนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เออมันเราเล่นต่อกันเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่พูดหยาบนะครับ ผมจะไม่พูดหยาบเลยนะครับ
Sacrificial lamb, you will receive our most sacred body.
Sacrifice โอ้
It begins now.
โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย sexy lady โอ้อะไรวะเนี่ย Hey you see
Hey, Yankee.
เอาละ
Got a name?
นายชื่ออะไร
Leon.
ลีออน
Quiet type, eh?
ฉันชื่อหลุยเซล่า
Serra. Guess you, me,
แล้ว
you're on the spot to vacation, eh? Hey! Stop it!
ฉันชื่อหลุยนี่แหละ เอ้ยหยุดนะ
And I'm beat up enough as it is.
ใช่หลุย
I can see
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
thinking. Bet you've been in spots like this before.
ใช่ <laughs>
I guess you're here looking for
เนี่ยก็มันเขียนอยู่หลุยเนี่ย
one more
ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียง ถ้า เกิดคุณได้ยินเสียงเพื่อนผมหรือไม่ได้ยินนะครับ
Somebody sexy.
ก็ขออภัยด้วย
Young girl.
เออผู้หญิงเหรอ
Now.
พูดเดี๋ยวนี้
All right.
อ๋อโอเคโอเคโอเค ตอนที่ฉันมาฉันได้ยินมันพูดเรื่องผู้หญิงอะ
Moving her. Where? Who knows?
แบบกำลังขนย้ายอะ
But later, saw some men dragging someone to the old church.
โอ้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 
Yeah.
โอ้ยเสียง ดังจังมา
Dealing with you, not helping.
ผมพูดแบบนี้เดี๋ยวผมก็โดนตีนะครับ โอ้ย เอาละเอาละ เอาโซ่ฟาดตรงหน้า แล้วไงต่อ ผมหัว แล้วก็ ฟัน ฉากแอคชั่น สุดท้ายเขาก็คอหัก เฮ้ยเฮ้ยกุญแจกุญแจแจ อ่าฉันรอดแล้ว
We're not done here!
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง เรายังไม่ได้คุยกันจบเลย ไปกันแล้วเจอกัน ราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกัน โอ้เผื่อเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก
Shit, they took my gear.
โอ้
สนุกเหรอ
โหฉันหายไปหมดเลย โอ้ ถ้าเกิดเผื่อฉันไม่ได้เจอกันอีก
Condor one to roost.
คอนโดวันเดอ รุส
I've located Baby Eagle.
ฉันได้เบาะแส กับอีโกเบบี้อะไรมาอีกแล้วสกิบิ
Sounds like she's being kept in
Great.
ดี้กันเลย
That's good news.
เก่งมาก มัน ข่าวดีเลยนี่
I heard it from this guy I met. Said his name was
เฮ้ยเฮ้ยเกตเกต เกตใจเย็น
Luis Serra. There's something fishy about him.
ถ้าเกิดคุณอาจได้ยินเสียงเพื่อนผมหรือไม่ได้ยินนะครับ
I need to run background
ก็ขออภัยด้วยนะครับ
Wilco, Condor One. I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church.
หืม ครับครับ
Right. I'm probably due for confession anyway.
เอาล่ะ แล้วเจอ กันสวัสดี เผื่อเราไม่ได้เจอกันอีก
Condor one, out.
สวัสดีตอนเช้า ตอนเย็น ตอนบ่าย และตอนเที่ยง และตอนกลางคืน ผมตอนนี้ถ้าเกิดคุณได้ยิน ตอนนี้ถ้าเกิดคุณได้ยินเพื่อน ได้ยินเสียงเพื่อนผมครับมันว่าผมบ้าไปแล้วนะ อืม
Hey, that's my gear.
เฮ้ยนั่นมันนั่นมันของฉันนี่ ฮะฉันไม่ได้ชอบกินซุป อาร์ อี เจ็ดซะหน่อย สวัสดีอากามาโรเก๋แต่ละอย่าง แต่ละอย่างก็เก๋ไปหมด เราเล่นเราเล่นเราเล่นแพงเกมนี้ก็ stealth ได้นะครับ เราเล่นเกมเราเล่น ขอโทษครับพี่ ตรงไหนอะตรงนี้ ไอ้เจ๊เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยสวยแล้วไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ๋อ แต่ยังไงผมก็ติดอยู่ดี นี่ไงได้ปืนกันมาแล้ว
I'll be taking these back.
เราออกกันดีกว่า เฮ้ย นี่ใครน่ะ
Over here, stranger.
เชิญทางนี้เลยคนแปลกหน้า
Who's that?
นั่นใคร
Let's do some business.
เรามาทำการค้าขายกันดีกว่า
Welcome.
Welcome
I've got something new. Welcome.
ยินดีต้อนรับ ซื้ออะไรกันดีนะ
Anything else I can help you with?
อ๋อตอนนี้เราใช้ไปแล้วก็ขายไปเลยอันนี้ก็ขายด้วยอันนี้ก็
Your valuables won't do you much good in the grave.
ไม่ขาย
Now, you affix one of these beauties into a treasure, and it will fetch a price higher than the sum
เขารู้ นะว่าจำเป็นต้องซื้ออะไรบ้างนะเกตเพราะฉะนั้นดูผมได้เลย
Thank you. Came into some other bits and bobs too, mate.
อื ม ซ่อมมีดที่หัก
Crossing your T's, dotting your I's.
แล้วก็ไปซื้อ
That's the way to be.
ซื้อกล้อง
I'll hand this over when you've got the space.
กระเป๋าเต็มมั้ย
A bit more space never hurt anyone. Perfect size for you, stranger.
ไม่เป็นไร
Wish your enemies sweet dreams from afar
yes
with a bullet straight through their heads. <laughs> Ho ho, a fine selection.
อะไรวะน่ะไอ้กี้
So that's your move. Oh, come back anytime.
หยุดดิอะไรอ่ะดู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 ขออภัยด้วยนะครับอืมแทนที่เอ่อไอ้พวกนี้ดีกว่าเผื่อกระสุนผมหมดเอาไว้เผื่อกระสุนผมหมดนะเฮ้ย
Welcome. Well then,
อืม
what can I do you for? <laughs> Suit yourself, stranger.
เอ๊ะใจเย็นๆใจเย็นๆดัง
The hell am I?
ขออภัยด้วยนะผมจะไม่โมโหนะครับผมจะไม่โมโหบาริสตาเอากระสุนหมดเฮ้ยหยุดดิเดี๋ยวปิดเสียงเลยเราเล่นผมว่าไอ้พวกผมว่าไอ้กระไอ้ปืนไอ้ปืนที่ผมเอามามันโกงเกินไปว่ะ
Break's over, I suppose.
ผมว่าผมอะว่าไงนะอืมอ่ะผมเอาผมเอาปืนอ่าเอาปืนไอ้นี่ไปเก็บแล้ว
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
Good thing some sales แตงยา
Rubies or rubbish makes no difference. The price, well, that there's...
เอามีมีดแล้ว
Don't get yourself killed now.
อย่าอย่าอย่าทำให้ตัวเองตายแล้วกัน <laughs> เลยมาแล้ว เฮ้ยเกตอย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil เราไม่อยากให้คนดูทนกับการ spoil ของเอง มันไม่ spoil แต่มัน ขอโทษดีนะครับพอดีตะกี้เพื่อนผมมัน spoil นะครับ โอ้ลงไปดีนะ อ๋อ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 ขอโทษ ไม่เป็นไรมั้ง Headshot เดี๋ยวผมว่าถ้าเกิดผมจบ อี พี นี้ผมอาจจะไปแบบ ไปเขียนงาน เขียนการบ้าน เออ <laughs> ไม่เป็นไร เอ็งอยากเล่นโหมดอะไรอ่ะอ้ออ้อ เราไม่กรีดเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตุ๊ดเราเป็นชายแท้ โอ้ยอย่า วัน วัน ต่อไปยิง มัน ใช่ครับบ้านเพื่อนผมทำความสะอาดนะครับอาจจะได้ยินเสียงเครื่องดูดฝุ่นนะครับ บายสตอร์ ก็ โหสงสารลีออนว่ะ สงสารลีออนว่ะ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดใน Resident คือ ไม่ใช่ลีออนแต่เขาเป็นคริสเรดฟิลด์ ไม่คริสเรดฟิลด์แข็งแกร่งที่สุดเพราะเขาเคยต่อยหินมาแล้ว
เดทในปัจจุบัน
ต่อยหินแล้วหินขยับด้วยนะ ไม่ขยับไปลงลาวา ให้เชว่าเดินได้ เฮ้ยผมว่าผม จะทำคลิปเอ่อ Resident Evil ห้า ดีกว่ากับเซมเบ้นะครับ กับเคเซมเบ้บอยนะครับ หืมจะคอมโบอะไรขนาดนั้น นี่แค่ normal นะ professional จะขนาดไหน ได้ เออ เดี๋ยวไปเขียนเล่นเกมอยู่ครับ ผมทำคลิปอยู่ เปลืองเลือดกับไอ้ด่านนี่เนี่ย แม้ไม่สำคัญก็จริงแต่ผมมันเอาไปขายได้ ต่อยหน้าแซดเลอร์ดีมั้ง อ้าว สวยละ สวยแล้วครับคุณ ผมลืมหมุน ไอ้นี่ก็รำคาญ
One day.
อยากจะหนีเปลืองกระสุนเนี่ยมันแบบ หยิบ อาร์ พี จี Infinity มาเล่นดิมั้ง Yes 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 รอดแล้วรอดแล้ว เออ ติดตอกด้วย ผมเล่นจนผมรู้เทคนิคการหมุนไอ้เนี่ย เคสเคสใจเย็น ฮัลโหล ไม่ได้ปิด จ้ะ แค่มีดก็เอาชนะได้หรือเปล่าเนี่ย อืม ผมว่าเราน่าจะมีอะไรที่เหมือนเหมือนกัน เรื่องอะไรวะ เออเออ เดี๋ยวไอ้ป้ามาเล่นหลัง โอ้ยเล่นหน้าต่างหาก เฮ้ยบาสตอร์ จัดการเนี่ย เพราะผมรู้ด้านหน้าคืออะไร มั้งนะ เอามีดก็เอาวะ เดี๋ยววันไหนผมมาเล่นเป็นไอ้นี่กัน มาเล่นเป็นอ่า เล่นแบบ เล่นแบบไอ้นี่กัน เล่นแบบทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆกัน ถ้าถ้าผู้ติดตามผมครบห้าสิบเมื่อไหร่ผมไลฟ์แน่ๆ stream ชัวร์ๆ สวัสดีครับเฮียเฮีย เฮียยังเกมเหมือนเดิมเลยนะ สวัสดีครับเฮีย เฮียตายยัง เฮียยังไม่ตายเสนอหน้ามาเลยนะ เฮ้ยอย่าจับดิ แกก็แค่ตัวประกอบ ล้อเล่น เดี๋ยวมันโกรธผม พี่เบนี่แกนี่เล่นเก่งจริงนะพี่เบลิเฟอร์ เอาเชียร์นั่งขี้ เหมือนเดิมเลย ช่วยขอ
Not too shabby. Someone has shown up their neighbors.
เออ ใบไม้เด็ก ใบไม้เด็ก หมู เด็ก เด็กหมู ใบไม้ วัว วัววัว ใช่
Photos.
ไม่รู้ วัว small key ที่นี่ก็คุ้นๆนั่นเนี่ยที่เราออกไปแล้วไปเจอไอ้นี่ป่ะเอ่อเชนซอดิโมป่ะ เอ้ย เชนซอ ไม่รู้ดิชื่ออะไรเนี่ย อืม หมูเด็กใบไม้ เออได้ได้ไหม ใบไม้หมูเด็กโอเค โอ้ย เนี่ย ว่า แล้ว เอ็งจะเล่นอะไรนะ ต่อแป๊บ yes เรียบร้อย ซิตเลอร์ อะไรอ่ะ อ๋อ ห้องลับ จริงด้วย ของการแอชลีย์ ต้องการแอชลีย์ นี่กุญแจ yes เรียบร้อย เฮ้ย อบัง บังจับตูดมา โอ้ย มิสเตอร์ไทยแลนด์ครับ อย่าทำอะไรผมเลย โอ้ย ไม่ใช่ไทยแลนด์ใช่ไหม แต่เป็นลีออนเวอร์ชันอ้วน ไม่ใช่ ผมขอโทษทุกคน
The blood has accepted the gift.
อืม พลังของที่ฉันให้ มันกำลัง เอ้ยนั่นใครวะหน้าแดงๆอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ ผมว่ามันต้องเป็นแอชลีย์แน่เลย <laughs> เราเล่นเราเล่น ผมว่า คุ้นๆหน่อยแหละ เอดา ใช่ เอดา แฟนเกมจะรู้ดี
Gift? My blood?
ที่ ของขวัญในเลือดฉันเหรอ ตอนนี้นะครับ ก็ขอจบ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ เพราะผมจะไปเขียนการบ้านแล้วครับ เจอกัน